ไก่ไปฝากผู้บ่าวทุกคนนะวันนี้ก็จะเดินทางไปอุบลราชธานี ไปตามหาผู้บ่าวหรือไปทำงานนี่แหละ ทุกคนให้รุ่นน้ำกันว่าเจ๊ขาวสิไปใส่เนาะแต่สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนกะมื้อนี้กะถ้ามีว่าสิบ่ไปไปแล้วก็ต้องไปเอาปิ้งไก่เพิ่นไปฝากเพิ่นจะ สองปิ้งเนาะแต่เพิ่นกินบ่หลายสองปิ้งก็พอแหละเพราะว่าถือไปมันยากเลยเนาะ มันรุ่นน้ำกันว่าเจ๊ขาวไปอุบลนี่สิไปหาไผ่ไปหาผู้บ่าวหรือไปทำงาน ตอนนี้กาออกไปไปฝากคนก่อน เตรียมแล้ว ผวันที่คีเอสไปส่งผม ขอบใจเด้อขอบใจล่วงหน้าไปส่งเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันว่าเจ๊ขาวสิไปฮอดอุบลจักโม
เอาไปฝากผู้บ่าว
เอาไปฝากสองตัวก็พอแหละเขาจะเบื่อนะถ้าฝากหลายแล้วเขาจะกินเขาจะสิเบื่อนะใช่ป่ะ ทงย่างอะไรบุมีบ่ บนะทงย่างอันทงย่างอันเดียวอยู่แบบหนึ่งนะคะทงย่างครับ ฮะ ไม่ได้ไปมีห้าอีกแล้วเขาที่ไล่ออกจากเพื่อนเนาะคน
เอาเบิดยังหมอ
มันไล่สอบวะ ห้างกันประมาณนี่แหละเพราะว่าแขกคนยังโบหลายเพราะว่าจะส่งยังเศร้าอยู่ เพราะว่าที่ว่าปิ้งไก่ฮะวะ
ทีมงานพี่น้องทีมงานไปทำงานวิธีตามผู้บ่าว
สองเงี้ยสองงามสองเงี้ยสองงาม ตามผู้บ่าวเนาะ เอาไปฝากเพิ่นไปเยี่ยมไปยามเพิ่นแล้วก็ต้องไปฝากเพิ่นหน่อยนึง โอ้ย แม่นว่าแก้วแก้วห้างบอลนี่ฮะ เครื่องในปิ้งซาวพันถ้าเป็นเงินไทยก็สิบสามสิบห้าบาทสี่สิบนั่นแหละ ใกล้บ้าน มึงจะไปทำกูบาลี
ไปแหละ
ไปขอเงินเมียเลยไหม
ตัวได้แหละ
นะ
มือหนึ่งไปได้ป่ะ
ได้ เพราะว่าคุณซีออกคากินให้ได้ได้ยังเอายังผู้บ่าวตัวเข่า นะ มึง กลัวเจ้ายังจะมีเมียแล้วเอาอย่าง ตอนนี้ว่าเอาแสนหนึ่งอะไร บ้านกับป่ามาซื้อก่อนมาเบิ่ง กัน ตอนนี้เซ็ตเจ้า อ่าขายผู้บ่าวเลยขาย ทำเป็นก่อนว่า ก็จะเดินทางไปค่ะค่ะมาในจักโมงเนาะมีรถ เป็นยังแบบ ช่วงเช้าสิขายดีแบบนี้แหละ มึงกล้องคืออยู่ไกลแหกสิบเห็นโตหรือวะ
เห็นเห็นเกลี้ยงเห็นชัดเจนค่ะ
เห็นชัดเจนเห็นต้นนี้น้อยว่าหรือว่าจังได
ตัวใหญ่
เออเห็นต้นใหญ่ๆวะเพราะที่เขาหมักของใหญ่ดิ
ที่ซื้อให้กันเลย
เมื่อคืนไปไปหลิบบุญบะ
ไปเดียวเลยยังไม่ไปบ่
ไปเลาะซื้อประเด็นน่ะ
ลายที่เขาลงวงก็เต้นกับผู้บ่าว
สำนี้ก็ได้เนาะลุง
จะว่าที่เขาไปละมงอยู่หักมันเมื่อย
ได้ได้ได้ ตอนนี้ก็เตรียมพี่น้องเลยเตรียมของฝากผู้บ่าวกันพี่น้อง
ก็เลยมาก่อน มันบอกคือคุปีนะ ใจกับคล้ายถือคล้ายผู้บ่าวทุกคน คล้ายผู้อื่นการถือคือกันนั่นแหละ แต่มันรุ่นนำกันว่าเจ๊ขาวสิไปฮอดหมกจากโมงสิไปฮอดอุบลจากโมงสิขึ้นรถจังใดขี่รถจังใดเนาะตอนนี้ก็เตรียมของไปก่อนหนึ่งแสนกี่ ได้ยังบอฮะ เอาตำถั่วแล้วบ่เอาพวกหนึ่งบ่ เอาตำถั่วเนี่ยให้เพิ่นพวกหนึ่งสบายดีเอายังบ่ ฮะ ไม่
ปิ้งไหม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 ฮะกับปิ้งไหม
ปิ้งไม่ไม่อันนี้เขาก็ปิ้งมาอุ่นไงทอดก็ได้
อันนี้ก็ไหม
ยังบ่สุกครับตอนนี้ นี่ก็คือเขาไปฝากผู้บ่าวทุกคน ฮะอันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ เอาจักโต สองนะ
คือบุญมันก่อน
อุ่นให้แน่สองโตอุ่นร้อนๆเอาทำไม สิแห้งสิไปแห้งขายดีไปจำไปอยากไปทุกคน เงินจะเอาใส่ทงก่อน เพราะว่าเอาไว้ค่ารถเด็กยืมน้องสาวกันหนึ่งแสนยังบ่มีค่ารถไป เนาะ การเนี่ยเต็ปไปตลาดปะไม่ไปใจ
อาบน้ำ
เออ
อาบน้ำ
เออท่านว่างอะไรไปอันนั้นในเด้อเพราะว่าอันนั้นก็ได้ท่านไล่ซ้ำเสือไล่เงินสากไปก่อน มาสื่อสากใหม่สื่อสากใหม่เนาะทุกคนไปรุ่นน้ำกันนั่นแหละจ้ะเจ๊ขาซื้อฮอดสวรรค์จากโมงสิไปจังใดไปแหละปะ
เอ๊ะ
เอาเลยน้ำฮะ
ฮะ
เอาบ่น้ำน้ำกินเอาบ่จะไปซื้ออยู่พุ่นบ่ปะ
บ่บ่บ่
<laughs> เพราะว่าตอนนี้กำลังออกเดินทางเดี๋ยวพอวันก็ใจดีใจดีนะทุกคน เพิ่นใจดีกับทุกคนแล้วก็ใจดีกับเจ๊ขาวอีก
อยากอยากไปน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยแต่
อยากไปคือบ่ไป
บ่ว่างบ่ว่าง
บ่ว่างซะบ่สิไปใส่ <laughs> ดูแลเมีย <laughs> ดูแลเมียบ่เรือจังใดนะ
ดูแลเมีย ดูแลเมีย
การนั่นแหละทุกคนกะครั้งแรกของเจ๊ขาวไป อุบลเนาะ
บน เอ้า
มีแต่ผ่านซื่อๆแต่ถูกเถื่อไปมีแต่ผ่านมีรอบนี่แหละไปแบบว่าไป
โอ้
แบบว่าจริงจังนะสิไปนอนสักสองคืนไปนอนเฮือนผู้บ่าว
ใช่ว่าจะไปอาทิตย์นี่
กะมัน
ฟังฟังเมืองรหัส
ทางเบิ่งรหัสว่าไหวหรือบ่ไหวนะเพราะว่าฮะ
พุ่งพุ่ง มันจะพุ่งหรือบ่พุ่งดี
มันสิพุ่งหรือบ่พุ่งแล้วก็สีมาในสกลนครอีกดีก็รวมเป็นอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละ
อ๋ออ๋อไปสิไปสกลนครนี่
เพราะว่า แม่นไปอุบลหลักมาสกลนคร เรามาสกลนครแล้วเขาก็นั่งรถมามุกดาหารก็ขามมาเลยนะ ก็ประมาณนั่นแหละคันไปต่อนะกระทรวงสิบ่มีเงินแหละทุกคนเพราะว่ามีเงินนิดนิดหน่อยหน่อยแต่อยากไปนะ เพราะว่าบ่ได้ออกเดินทางไป แบบ ไทยมาก็โดนเติบได้ไปแบบจริงจังแล้วส่วนหลายก็ไปตะมุกนี่แหละไปตะมุกไปอุดรแล้วก็ไปเช้าเย็นกลับหรือนอนคืนหนึ่งทุกคน เนาะ แล้วพอวันก็เย็นๆเลยทุกคน เนี่ยเฮิงไปได้เด่นสิได้รถคือเพิ่นนะ
เฮ้ยคือ
อยากได้
เพื่อนสามสี่ขั้นจอดรับทราบนะ
สามสี่คันก็มีแต่รุ่นเก่าๆอ่ะแหละ
จอดจอดรับทราบจ้ะ
ซื้อขายสามคันก็ยังไม่ได้เพิ่นคันหนึ่ง จากเฮือนเฮาไปน่ะกับสิบแปดกิโลเนาะ
สามแปดกิโล
สามสิบพุ่นแล้วเพื่อพอด่านสามสิบ สามสิบสองพุ่นเนาะ เพราะว่าต้องไปเติมบัตรเติมอย่างอีก
เอามาแล้วบ่พาสปอร์ตสปอร์ตเลย
เออขอกวดเบิ่งก่อนนะ
ฮะ
กวดเบิ่งก่อนกวดเบิ่งก่อน เฮาตื่นเต้นตื่นเต้นในวัน เดินทางคนเดียวได้นี่ฮะสมัยก่อนถามว่าเดินเคยไปทำงานอยู่ไทยก็เดินคนเดียวอยู่แต่รอบนี้มันตื่นเต้นตื่นเต้นบอกว่าเถอะนะ เพราะว่าไปจักซีนะจังไรเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็บอกว่าให้ไปหาถ่ายคลิปกับคำซีน้องหน่อยหลายๆเด้อไปแล้วครับสมมติไปไปเจอกันนะนะ มันลุ้นนำกันว่าเจ๊ขาวจะได้เจอคำซีกับน้องหน่อยหรือเปล่าเพราะวันคำซีกับหน่อยก็ไปอุบลแต่ว่า
แม่น
เนาะมันลุ้นเด้อทุกคนหรือว่าเจ๊ขาวสิไปหาสองคนนั่น <laughs> เว้าให้คิดเว้าให้ตกอันนี้ก็ให้คิดให้ฟ้าดินตอนนี้ก็งามเลย
อันบุกเบิกแล้วเนี่ย
บุกเบิกเนาะแบบเจริญขึ้นหลายเนาะบ้านเฮากัน ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดสวรรค์แล้วเข้ามาวงเวียนไดโนเสาร์นะ
แม่น
จักหน่อยก็ฮอดด่านแล้วทุกคนใจเต้นตุบตุบตับตับอยู่นี่โอ้ยเฮ็ดจังไดเด้ กลับตัวก็ไม่ได้ ต้องไปต่อนะให้วันกลับตัวบ่ได้เด้มาฮอดพี่เลย จนนะคะสิว่าโอ้ใจบ่กล้าพอนะ จะเคยบอกเวลาไปแหละบ่มั่นใจแหละกลับขึ้นมามีบ่เคยเนาะเฮาตัดสินใจแน่วแน่มาฮอดถึงเนี่ยต้องไปให้ถึง
บ่เคยครับ ไปคือไป กันอยู่บ่ได้จังว่ากันคนใหม่
เพราะว่าถามว่าเมืองไทยก็เคยไปก็ไปอยู่
แต่ว่า
ฮะเพราะว่าเขาปั้น
ฮะ
<laughs> เขาปั้น
ฮะ บ่ถือ
มันเป็นจังได
มันบ่ขาดแคลน
เออมันบ่ขาดแคลน
เอาก็แค่อยู่บ่ขาด
เออก็แม่นเนาะ
อ่า
โอ้ยคิดได้ได้บัน
เป็นจังได๋สาวคืออ้วน
เออเพราะว่ามันบ่ขาดแคลนนะเพราะว่าแคลนอยู่ข้างๆเนาะ
บ่ขาด
ทางหน้านี่ก็เป็นด่านมิตรภาพไทยลาวเนาะแห่งที่สองนะทุกคนสวรรณเขตมุกดาหาร จากจากมุกดาหารไป อุบลนี่คิดว่าประมาณสองชั่วโมงได้ปะ
ชั่วโมงปลายชั่วโมงหนึงอะไรประมาณนี้ทางทางเขาดี
ชั่วโมงปลายสิเนาะ ไปหลักพอดี ลงรถหลักพอดีขึ้นรถเลยก็ดีนะ
อืม
ใจเต้นตุมตุมตอมตอมเต้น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 ไอ้วัน บอกว่าถึกเป็นเป็นเอง
กด
บะ
กด
ยังบ่ไปบะ ยังบ่ไปเนาะ ฮอดฮอดสะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วนี่ก็
เฮ้ยผู้ดีเลยผู้ดีรถที่บ่
รถเออรถเมล์นะพอดีไปนั่นเลยพอดีเป๊ะ
รถเมล์ พอดีเลยพอดีเป๊ะเลย แจ้งแล้วครับไปรอถ่ายฝั่งนั้นได้ ก็มาหอดพี่ก็ตึบตับตึบตับในใจเนาะ
ไม่เห็นความมั่นใจจะหายไปใส่หมดหมดกินนี่ฮะ
เป็นเป็น
คันอยู่เพื่อนมั่นใจกว่านี้ได้
แต่
อันนี้บ่มั่นใจ
ว่าสั่นเด้ ว่าสั่นเด้
มันได้ว่าสั้น เอารถก็อวดแบบนี้เอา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 
ขนาดนี้
รถพ่วงนะ
เพิ่นใหญ่เด้
เพิ่นใหญ่ก็ต้องย่อมเพิ่นนะครับก็เอารถน้อย
เราต้องยอมเป็น เอาคนหน่อย นะฮะลานชายแดนพี่น้องเลย แล้วบาท
หอดแล้วหอดแล้วโอ้ยใจจะตุ่มๆต่ำๆเลย
เออ
เขาก็สิจอดโดนเติบอยู่บ่พอสิเติมเงินอันนั้นนำกระเจ้า
เติมเซเติมอยู่คิว
บ่เขาเฮ็ดบ่เป็นครับต้องตั้งเฟซใหม่เพราะว่า
ฮะ
อันนั้นตั้งเฟซมีอย่างสักอย่างนี่แหละ
พอดีรถเมล์
รถมีมาพอดีนะเขาไปจอดทั้งหนาผมไปแล้วบ่
เราเลย เรื่องนาว
พูดจอดบนบนดีจอดแป๊บหนึ่งนั่งอยู่ได้อยู่ เอาของลงแล้วก็จังนะ
แล้วลานมิตรภาพ ไทยลาว
ตอนนี้ก็ขึ้นรถเลยนะทุกคนก็ตอนมาเมื่อกี้นี่ก็มีเรื่องน้อยหนึ่งเพราะว่าไปถ่ายอยู่หน้าด่านเพิ่นเลยตำรวจเพิ่นบอกว่าบ่ให้เฮ็ดให้เฮ็ดนี่นะก็เพิ่นก็เอาเขาไปอบรมประมาณสามสิบนาทีทุกคนนะ ตอนนี้กำลังสิเดินทางไปมุกดาหาร และสิไปต่อรถนั่นแหละ ก็ยังบ่ฮู้ว่าจัก จักโมงจักสิฮอดอุบล เจ้าสิเมื่อไสฮะล่ะ เมืองกรุงเทพ เออ
หมอชิต
ไปไปหมอชิตนะ ไปเฮ็ดเวียกว่ะแต่ก่อนเขาก็เฮ็ดอยู่พุ่นแหละ นะ ซื้อหยังฮะ
เอ่อ
ซื้อลอยนะ ไปเฮ็ดเวียกจักปีแหละ
หากะไป
เออโชคดีเด้อ <laughs> ไปเลงเฮงปังๆนะให้ได้เจ้านายดีๆเงินเดือนสูงๆกับคนก็เต็มรถแต่ทุกคนทางหลัง
คือกัน
ด้านหน้า จักหน่อยก็ไปฮอดด้านเพราะรถคันนี้ไปฮอดแต่ด่านมุกดาหารแล้วก็ต้องต่อรถหรือว่าเจ๊ขาวก็สินั่งสามล้อแล้วไปนะเพราะว่าย่านย่านบ่ทันเด้เพราะว่าย่านสายเพราะว่าย่านทางอุบลพันธาเนาะ รถออกเดินทางแล้ว แม่น้ำโขงความมิตรภาพทุกคน ช่วงนี้น้ำลงแล้ว ขอโทษนะ จักหน่อยก็ฮอดด่านไทยแล้วก็บ่ได้ถ่ายทุกคนออกจากด่านไทยจังได้ถ่ายบอกว่าสิได้ขึ้นสามล้อหรือว่าจังใดไปใส่เนาะทุกคน เพราะว่าคันเส้นและถ่ายรถคันหนึ่งมันสิดน ต้องพาไปก่อน ตอนนี้ก็ออกจากด่านแล้วทุกคนกำลังสิไปบขส คันสิผ่านรถอันนั้นเพิ่นผัดยังอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งกันก้าเวลาเพิ่นเลยเพราะว่าย่าน ทุกคนจะรอดปากไปแน่ นั่งสามล้อมาทุกคนมาบขส เพราะว่าคันผ่านรถมันผัดไกลตอนนี้เขาก็ฮอดบิ๊กซี เพราะว่าจากด่านมานี่ก็สิบสองลักแหละจากการถามอ้ายเพิ่นเนาะทุกคน กามาลุ้นนำกันว่าเจ๊ขาวสิไปถึง บ้านผู้บ่าวอยู่อุบลจักสมงแหละไปสิไปเจอไผจังใดเนาะ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ เขาเอิ้นสี่แยกเนาะ
สี่แยกบขส
สี่แยกบขสเนาะ อ้ายเพิ่นก็อธิบายแบบว่าคักแต่ทุกคนเนาะนะครับ แล้วก็ถึงบขสแล้วทุกคน ต้องตีแบบว่าบ่บ่ดนดอกก็ต้องตีไปแล้วขึ้นรถเพราะว่ารถวนออกคูทุกชั่วโมงคันหนึ่งก็อ้าก็รออีกชั่วโมงหนึ่งมันว่า
ออก
ก็ประมาณนั้นเนาะ
แม่น
เออออกไปแล้วบ่ทันทุกคนคันออกมาตอนอาจสิทันคันมาคันทำอิฐ
ถ้ามาจอดอยู่นี่เขาบอกเขาได้อยู่
บ่เออ ออกไปแล้วเขาต้องรออีกชั่วโมงหนึ่ง
รออีกพักหนึ่ง
บ่เป็นหยัง อยู่ไทยรถหลายก่อนอยู่รถอยู่
โอ้ยพี่น้อง เขาเขาค้นเขาค้นเขาไป
แม่เขาจะมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมเพื่อนล่ะค่ะเอาข้าวเมื่อกินน้ำข้าวไหม้เด้เป็นข้าวไหม้
ไปกัน แมน เขามากิน ไปซื้อกับแพง
ไปซื้ออยู่พวกกับแพง
แมน
ซื้ออยู่ลาวกับแพงได้สอบหนึ่งแต่ก่อนเนี่ยสามสี่แสนตอนนี้หกแสนกว่าคือเท่าโต
อืม บัดนี้เขาเอาไปเขาก็บ่คุ้มเลย เพราะว่าเอาไปนี่ค่ารถทัวร์เขาก็ต้องคิดค่ากระสอบเขา
แม่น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 
สอบละสองร้อยวันนี้ก็ขึ้น
คิดว่านะธรรมดาเนาะไปซื้ออยู่พุ่นก็ดีนะคนไปหลายสอบ
แม่น แม่นกับหนัก
เออ
แล้วก็บ่คุ้มอีก แต่ย่างเข้าไปนี่ตรงไปหมดเลยเด้อคิวคิวรถตู้
ที่รถตู้อยู่ในคุณวะ
ย่างเข้าไปตรงเข้าไปทางคุณแหละ
อ๋อโดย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 
คิวรถตู้อุบลเขาจะเขียนอยู่
โดยโดยโดย มาฮอดมาถึงบขสมุกดาหารแล้วก็สิย่างไปทางในเพราะว่าคิวรถ ก็ต้องถามแหล้วเพราะว่าเราก็ยังบ่ได้รู้ว่าไปไสจั่งใด ถ้าว่าคนหลายก็หลายเด้อซุเจ้า เพราะว่ารถเขาก็ออกที่นี่คิดว่าต้องรออีกชั่วโมงหนึ่งตอนจักหน่อยสิไปถามเพิ่นก่อนว่า คิวรถอุบลอยู่บ่อนใด ขี่รถตู้อุบล ไหนถามเพิ่นก่อน โบคือบ่เห็น สามในขอนแก่นมุกดาหาร ค่ะ เลยลองมาถามดูสิดีกว่าบัดนะ เพราะว่า คือบ่มีคนจับ ถ้าเพิ่นอยู่ไสน้อ บ่เคยถามแหน่คิวรถไปอุบลอยู่บัดบัดใดขึ้นรถไปอุบล
หน้าครับ
เลนสองอ๋อโดยเด้อขอบใจเด้อ อุบลอุบล กลับมาคนเดียวก็ตื่นเต้นอยู่ใจเต้นตุ๊บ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 อยู่ อยู่แถวนี้แหละคิดว่าจังหน่อยก็สิถามเพิ่น ฟังคนนะแก คิวรถบอลไปอุ ไปอุบลขึ้นอยู่นี่บ่ เดี๋ยวขอบใจเด้อ เพิ่นว่าอยู่ไสเนาะ นั่งก่อนน้อยหนึ่งสิถามเพิ่น ปกติเพิ่นสิอยู่ในนี่ทุกคนมื้อนี้ บรรยากาศอยู่หน้าดะ อยู่ อุบลราชธานีอ๋ออยู่ตรงนี้ เขาต้องไปซื้อตั๋วอยู่ไสจังหน่อยถามเพิ่นเนาะรถเพราะรถตอนนี้ยังบ่มา นครพนม อุบลราชธานีอำนาจเจริญนิคมคำสร้อยอ๋อ พูดอะไรอยู่นี่เลยทุกคนแต่รถยังบ่มาตอนนี้ก็มาซื้อตั๋วรถก่อน จักสื่อใส่นะ ต้องถามก่อน ตั๋วรถไปอุบลซื้อใส่ ตัวนี้เลยบะเดี๋ยวขอบใจเลย โทษเด้อไปอุบลนี่ซื้ออยู่นี่บะ เท่าใด รถตู้นะ โอ้ย ไปคนเดียวราคาร้อยสามสิบห้าบาททุกคนเพราะว่าเขาก็บ่เคยไปกับไปครั้งแรกแหละ นั่งรถตู้ ฮะ มันสิพอมีอยู่ปะ ร้อยสามสิบห้าบาทรถออกมาจากโมงมาหอดเลย บ่ายสามพอดีเลยเนาะโดย โดย โดย ได้ กาสึดได้ตัวแล้วก็รอฐานโหลดนั่นแหละเพิ่นว่าประมาณบ่ายสาม บ่ายสามไปถึงอุบลกับประมาณห้าโมงเย็นพุ่นแหละก็ไปถึงว่าค่ำนั่นแหละทุกคนเนาะ พอเดินทางคนเดียวบ่บ่ฮู้ได้เพราะว่าบ่เคยไปอุบลจักเทื่อ เนาะทุกคนก็คลิปนี้ก็สิได้จบก่อนเนาะก็ให้มันสิยาว กับฝากติดตาม อี พี ต่อไปว่าเจ๊ขาวขึ้นรถแล้วเจ๊ขาวสิไปลงสายฮอดอุบลจักโมงแล้วไผสิมาหับผู้บ่าวหรือไผแหน่เนาะไปเจอกันเนาะทุกคนบ๊ายบายสบายดีสบายดี